ครับผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวบ้านครับเจ้านี้เขาปลูกอะไรครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ ครับผมสวัสดีครับคุณพี่อันนี้
สวัสดีค่ะ หนูผู้หัดค่ะ
ชื่ออะไรครับ
หนูชื่อสีค่ะ
สีน้ำกุลเลยครับ
นามสกุลสดติ้มสีค่ะ
ครับผมแล้วคุณพี่ได้ปลูกอะไรครับ
หนูผู้หัดค่ะ
ปลูกเห็ดใช่ไหม
จ้า
ไม่ปลูกเห็ดแล้ว เอาได้เอาอะไรฉีดเห็ดครับ
หนูซื้อยาอบตมาฉีด
ใครเป็นคนแนะนำครับอบต
ต่อค่ะ
อบตชื่ออะไรครับสมบัติใช่ไหม
จ้า
โอเคไหนได้จะช่วยหยิบหน่อยครับยาอะไรครับ ฉีดตัวนี้ตัวเดียวแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
มีฮอร์โมนค่ะ
ครับ อันนี้เป็นอันนี้มันเป็นไม่ ตัวนี้แล้วตัวนี้ด้วยใช่ไหม
จ้า
นี่ใช่ไหมอันนี้
จ้า
โอเคครับ
គេភ្លៀង បាត់ហើយអត់ឲ្យលុយគេថា ជាងបាន ថ្លៃ
ครับฉีดแล้วรู้สึกว่าประทับใจไหมครับ
ประทับค่ะ มันดอกมันใหญ่ค่ะ
ไม่ ดอกใหญ่
จ้า
แล้วโตเร็ว
โตเร็วมันหนักก็ดีค่ะ
គេដាច់
น้ำหนักดีโอ้ครับครับผมนี่จากคำยืนยันของคุณพี่ครับว่าได้เอามาฉีดกับเห็ดแล้ว
ចាយលុយ គេ
มันดอกโตดอกจะใหญ่และโตเร็วน้ำหนักดี ครับผมต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพี่